Mythic ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา โอ้เนี่ยอ่ะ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 เออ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  เฮ้ย ปึ๊บ ได้ไหม โอ้โอ้ คือผมได้ยินข่าวมากมายนะครับว่าตอนนี้เกม Roblox บาสเนี่ยมันพัฒนาไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วซึ่งไอเกมเกมนี้ครับ Basketball Legends เนี่ยมันขึ้นเป็นเกมบาสอันดับหนึ่งใน Roblox ตอนนี้เลยนะครับแล้วช่องเรานะครับในฐานะนักเล่นเกมบาสอยู่แล้วนะครับผมเราก็ต้องมาดูนะครับว่าไอเกมเนี้ยมันมีอะไรดีบ้างนะครับผมโอเค เปิดมานะครับผมก็เข้ามาอยู่ในหน้านี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมอยู่ที่ไหนแต่ว่ามันเหมือนว่าเราอยู่ในเกมจริงเลยนะครับแล้วตอนนี้คือผมควรไปช่วยเพื่อนเล่นนะเอาจริงแต่ว่าแต่ว่าเราจะเราจะข้ามตรงนี้ไปแล้วกันหรือว่าเราควรไปช่วยเพื่อนดีวะเพื่อนผมมาแล้ว เพื่อน ไหนไหนบอลวะอ๋อบอลอยู่นั่นโอเคกด spacebar เพื่อบล็อกโอเค เราจะรอเขา shoot นะแต่แม่งเอ้ย คือด้านซ้ายจะมี shop นะครับผม Inventory Stat Rating Code อะไรต่างๆ แล้วก็มี My Park เอ้ยผมน่าจะต้องเข้า My Park แล้วก็มี View Progress นะครับ ตอนนี้เราเอออยู่ที่ ยี่สิบ overall นะครับผมก็คือต่ำมากๆนะโอเคแล้วกด My Park แล้วกันครับ Teleport to My Park โอเค yes โอเคครับ โอ้โอเค hold on โอ้โกโจ <laughs> โอเคเราอยู่ที่ My Park นะครับผม โอ้โห เหมือนเอ่อให้อารมณ์ประมาณว่า N B A ทู เค สิบแปด นะครับผมตอนนั้นผมเคยเล่นอยู่ไอ้ ทู เค ยี่สิบ สิบเก้า วะ เออ สักอันหนึ่งนั่นแหละนะครับผมนะ เออ สวยจริงครับ Roblox พัฒนาไปค่อนข้างเยอะจริงนะ ตอนนี้เรามี ยี่สิบ overall ไปสู้ใครได้ป่าวะ ไหนดูดิ View Progress นะครับผมก็คือ อ๋อ เราจะต้องเล่นเพื่อให้ได้ อี เอ็กซ์ พี มาใช่ไหม เราก็ต้องไปเล่นแถวนี้ เดี๋ยวดูก่อน shop มีอะไรบ้างวะ Feature Cyber Case นะครับผมเปิดแล้วจะได้ อ๋อ เป็นพวกของเอฟเฟกของลูกบอลนะครับผมก็มี Mythic Legendary Epic Rare นะครับไอ้ Roblox นี่มันแบบว่าเขาเรียกว่าเด่นเรื่องการสุ่มอยู่แล้วปะนะ หลายเกมแล้วเห็นนะครับผม ability ability คืออะไร อ๋อ pump fake post lob Euro step ได้ตาม overall นั้นๆนะครับผม โอเค แล้วก็มีเอ่อ effect effect ก็คือไอไอเคสที่เราเปิดไปดูเมื่อกี้ แล้วก็มี skin ครับ skin อันนี้ skin บาสเนาะก็จะเป็นอ่าเป็นตัวลูกบาสเลยนะครับ เออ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 เจ๋ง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 แต่ก็น่าจะดูดเงินพอสมควรแหละนะครับผมนะ สุ่มละ เจ็ดสิบเก้า นี่ก็น่าจะค่อนข้างแพงอยู่ แอนิเมชันคืออะไร อ่าแอนิเมชันคือพวกเวลาเรายิงลงหรือปะแล้วมันจะเต้นโชว์คู่ต่อสู้นะครับ คือเหมือนแบบล้อเลียนอะไรอย่างงี้ แล้วก็มี banner น่าจะเป็นแบบว่าไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆ ตรงเนี้ยนะครับผมที่มันอยู่ข้างล่างตัวเราเวลาเราเดินใน park อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มี game pass ด้วยนะครับ game pass คือ อ๋อทำให้เราแบบว่า อ่าสมมติคูณสอง coin ก็จะทำให้เราเอ่อได้เงินเยอะขึ้นในแต่ละเกมนะครับ แล้วก็กดซื้ออันนี้เพื่อ unlock Euro Step ทันทีนะครับ ใช้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux อ๋อก็คือก็คือสายเติมก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับในด้านของตรงนี้ โอเคครับเหมือนเราเราไปหาเกมเล่นกันสักเกมดีกว่าครับนะเราไปดูว่าความสมจริงของเกมนี้มันมีมากน้อยแค่ไหน ความสนุกมันมีมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ผมว่าเราไปดูเราไป practice court กันไหมตรงนี้ถ้าเราลงไปเล่นเราจะถ่วงเขาเอานะเอ้ยแต่ผมขอสำรวจตรงนี้แป๊บหนึง Daily Spinner All Star Spinner อันนี้เหมือน ทู เค เลยนะครับ ถ้าเรากด spin เราก็ได้ของใช่ไหมอ่ะกด E ค้างปึ๊บ spin ขอหนึ่งแสน coin ได้ไหมขอหนึ่งแสน coin มีไหม โอเค อุ้ยได้อยู่นะ สามร้อย coin ครับ All Star Spinner นี่รู้สึกจะเป็น วี ไอ พี หรือสักอย่างปะอ่า โอเคครับ เรา spin ไม่ได้ อ่า มันต้องซื้อครับ ตอนนี้เขาบอกว่ามี player เล่นทั้งหมดประมาณ สามพัน คนเลยนะครับ ในเซิร์ฟนี้ ซึ่งถือว่าเยอะเนาะ เป็นเกมบาสที่เยอะที่สุดณตอนนี้นะครับผม โอเค เอ่อ อันนี้คืออะไรนี่ อ่า ได้เป็น practice shot ครับ เราลองไปเล่นดูครับ take ball อ่า โอเค ได้บอลแล้ว อ่า ด้านขวาเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราต้องกดอะไรบ้าง shoot นะครับ cross step back hesi โอเค โอ้ my เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะเพื่อนๆดูดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออโอ้โห มันเท่เกิน อะไรวะเนี่ย เพื่อนๆ เกมนี้ โอ้โห เอฟเฟกต์แม่งสวยจัด อะไรวะเนี่ย อ่ะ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 เออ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 งั้นเดี๋ยวเราลองไป shoot ของเราบ้างกันครับ เราไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะ กด E ใช่ไหม อ่ากด E ค้างครับ โอเค ลูกแรกกูมา air ball แล้ว โอเค ลองใหม่ ฟึบโอ้โห คือแป้นจะพังแล้วครับพี่ๆ ใจเย็นๆครับ โอ้โห มันยิงกันแบบเอฟเฟกต์เท่เหลือเกินนะ เราเรายังยิงไม่ลงเลยนะ <laughs> เรายังยิงไม่ลงเลยเนี่ย เอ้ยมัน delay ครับ กด E ปึ๊บ ได้ไหมลูกนี้ เอาลงแล้วป่ะ เออ ลงไปแล้วฮะ โอเค โอ้ยไม่อยู่แล้วแป้นนี้แม่งจะพังแป้นจะพังระเบิดไม่หยุดเลยฮะงั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นของจริงสักหน่อยแล้วกันครับท้าประลองผู้เล่นสักโอ้โห คือโทษนะแม่งแต่งตัวกันอย่างนี้กูคงกล้าเล่นหรอกโอเค เราเข้ามาแล้วครับ ก็เราลองไปเล่นดูก็ได้ครับ โอเคโอ้ยอะ warp เราเข้ามาแล้วเหรอ โอเค โอเคครับ อันนี้คือสู้แล้วใช่ไหม แล้วโอ้โหพี่ พี่อ่อนให้ผมหน่อยได้ไหมอะพี่ พี่คือคือผมยี่สิบ overall ไงประเด็นอะใจเย็นใจเย็นก่อนใจเอ้ยเอ้ยอันนั้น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 โอเค ถือว่าบล็อกไหมเมื่อกี้อ่ะโอ้โอเคครับได้เมื่อกี้เราบล็อกเหรอ โอเคฟึบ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 เอาโดนเลี้ยงอ่ะโดนเลี้ยงอ่ะโดนเลี้ยงหลอกอ่ะโดนเลี้ยงหลอกอ่ะอ่ะอ่ะโดน step back ไงแล้วขึ้นอย่างนี้ โอ้โหพี่ชายเดี๋ยวนะคือโอ้ perfect release อีกอืมอืมเท่เหลือเกินคือเมื่อกี้มันเลว่างๆแม่งยังไม่ลงเลยฮะยี่สิบโออแล้วเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอันนั้นเนี่ยเอ้ย perfect อีกอืมมึงชูด perfect ทุกลูกเลยมั้งแล้วก่อน เฮ้ยเอ้ย อันนั้นนั่นนั่นเอ้ยทันปะทันปะ หยุดเอาจริงได้ไหมอะขอแบบสักลูกนึงอะให้ผมได้เล่นหน่อยฮะเกรดไม่ลงไม่ลงไม่ลง พี่หยุดก่อนมาแล้วได้ไหมโอเค ได้ไหมเอ้ามันได้ rebound โอ้โห ขอร้องขอร้องเถอะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 อันนี้รู้รู้ทันรู้ทันผมรู้ทันผมรู้นี่ไงล่ะกระโดดบล็อกไงเฮ้ยไม่ลงขอ yes โอเคครับบอลมาปึ๊บปึ๊บ โอเคครับเราเข้าไปข้างในแล้วกด space bar เพื่อ dunk ใช่ไหม เอ้ยเอ้าเอ้ย <laughs> dunk ไม่ลง ยี่สิบโอ้กู dunk ไม่ลง จี จี แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห คือว่างๆเลยนะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้สักแต้มเลยครับ กด dunk ว่างๆไม่ลงไง โอ้ยเหลือจะเชื่อว่ะ มันจะวิ่งกลับไปใช่ไหมมันจะชูตโอเค มันจะเออไปคอร์ดอื่นดีกว่าฮะ คอร์ดนี้ไม่ค่อยน่าเล่นเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอขออนุญาตไปเอ่อหาโค้ดก่อนแล้วกันครับ เผื่อเราจะได้ coin มาสักนิดหน่อยเพื่อมาลองสุ่มดูบ้างนะครับ เพราะว่าผมอยากได้แล้วเกินเอฟเฟกต์พวกนี้แม่งเฟี้ยวเหลือเกินนะครับ โอเคไปเดี๋ยวผมขอ skip ไปตอนผมใส่โค้ดเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมไปใส่โค้ดมาแล้วนะครับ ใช้เอ่อใช้โค้ดของผมคือ ร้อยห้าสิบ เค likes กับ ร้อยสี่สิบ เค likes นะครับผมก็ใครอยากได้ประมาณหมื่นนะครับหมื่นหนึ่งก็ไปไปใส่เอาก็ได้นะครับผมน่าจะได้โค้ดละ ห้าพันนะถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเค ตอนนี้เรามีทั้งหมด หมื่น เอ่อ coin นะครับเราจะลองไปสุ่มกันเนาะว่าเราจะได้อะไรนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าราคามันจะอยู่ที่ หมื่น พอดีนะครับผมโอเค เราจะสุ่มเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ Cyber Coin Case อันนี้หรือเปล่านะใช่ใช่แหละใช่หนึ่ง หนึ่งหมื่นนะครับโอเค ก็ถ้าได้ใช่ไหมมีโอกาสได้เอ่อ Legendary Mythic ด้วยนะครับผมแต่ขอไม่เอาไม่เอา Uncommon ก็พอนะครับขอเป็น rare ขึ้นไปแล้วกันนะโอเคสาม สอง หนึ่งไปครับ Open โอเคเบอร์ buy มาแล้ว buy เราต้อง Open ด้วย โอเค Mythic ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มา โอ้โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่แย่ เอฟเฟกต์อ่ะ ตรงนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูโอกาสที่จะเป็นไปได้ก่อนเมื่อกี้นะครับ โอกาสที่เป็นไปได้เมื่อกี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เรา สิบเปอร์เซ็นต์แตกนะ เฮ้ย ได้อยู่นะ การสุ่มครั้งแรกนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันสักหน่อยแล้วกัน แต่ว่าหลังแรกผมขอขออนุญาตเดินเดินทั่วเมืองก่อนนะครับ ว่าในเมืองเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะเมื่อกี้แอบเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นมันจะมีคำว่า Legend หรือสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น shop หรือเปล่านะ แต่ว่ารวมๆเนี่ยในในเมืองในตัวเมืองที่ใครที่เคยเล่น เอ็น บี เอ ทู เค จะรู้ว่ามันคล้ายๆกับ Neighborhood นะครับ อ๋อ โอเค ตรงนี้คือ Hall of Fame นะครับ ก็คือใครที่แม่งเล่นเก่งๆ จะได้มาอยู่ตรงนี้นะครับผม Top Scorer Greatest Teammate Rebound นะครับผม Expert Thief Human Shield ก็ได้เป็นพวกคนที่เก่งในแต่ละสายนั่นแหละนะครับ Steal ป้องกัน Rebound อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราแวะเล่นนี้ตรงนี้สักหน่อยแล้วกันไหมโอเคเราลองเราลองจอยหน่อยดีกว่านะฮะเออแล้วเขาน่าจะอยากเล่นกับเราครับ เพราะว่าเราเราไก่ไงเพื่อน <laughs> เราเป็นไก่นะครับ ยี่สิบ โออใครๆก็อยากเล่นด้วยนะโอเค มาครับ แต่ใครหาหารู้ไหมว่าผมนี่แหละ ผมนี่แหละตัวจริงครับ ไม่ลงฮะเอ้ย rebound ไม่ได้ โอเค เราได้บอลครับ โอเค เราจำว่ากด E นี่คือ เอ่อ คอร์สอะไรใช่ไหมแล้วกด E ขึ้นฟึบ ได้ไหม โอ้ โอ้ wait <laughs> กูมี กูมีเอฟเฟกต์ด้วยน้อยนะกูมีเอฟเฟกต์เออสู้เปล่า นี่ฟึบคอร์สไปขวาไปซ้าย แล้วนี่ไง แล้วโดนหลอกครับ ขึ้นนะ ลงไหมโอ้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 ขอ rebound โอเค โอเค เขาเขาไม่ขึ้นเขาไม่โดดเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นใต้แป้นคือไม่ได้เหรอ เอ้า ยังกี่ยังกี่โอ้ fadeaway โอ้ยมึงคมเกินเพื่อนใจเย็นดิเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เรากันได้ครับ รู้เขาจะทำอะไร รู้เขาจะทำอะไร เรารู้ เรารู้ เราตามทันครับ นี่ไง ผมกันดีนะ ผมกันในลูกเนี้ย โอเค เอ่อ โอเคครับ เฮสซี่ เฮ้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  คอร์ส คอร์ส คอร์สไปครับ เราเข้าในครับ ลูกนี้กด E ครับ ขึ้นนะ โอ้โห พ่อ ขอร้องเถอะ คือขอ ขอลงได้ไหม โอ้โห กว่าจะได้สักแต้มแม่งยากเหลือเกินครับนะ ถ้าเราเอาน้อย โอ้โห โอเค เฮสซี่ คอร์ส เอ้าโดนดิ เอ้าโดนดิ ลูกนี้ง่ายเกินนะ ลูกนี้ง่ายเกินดิ เอ้ย โอ้โห แล้วโดนกันหนักครับ ไม่ได้ คือ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจหลักการแล้ว คือถ้าเป็น ทู เค อ่ะ ถ้าเขาอยู่ข้างหลังเรา คือมันจะว่างเว้ย แต่ว่าถ้าเป็นเกมเนี้ย อยู่ข้างหลังเรา ถ้าอยู่ใกล้ก็ถือว่าไม่ว่างนะ โอเค เพราะฉะนั้นวิธีกันก็คือให้อยู่ชิดตัวเฉยๆนะครับผม โอเค get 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 อ่า โอเค อันนี้คือ คือน่าจะไม่ลงแหละนะครับผม โอเค เอ่อ โอ้ ใครยิงแม่งข้างหลังโคตรดังนะ โอเค เข้าไปแล้วลองออกมาอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เรายัง เรายังฝึกอยู่ บอล บอล ขอร้อง แองกี้ ชุดมึงเท่เหลือเกิน โอเค กันดี โอเค ไม่ลงครับ เราน่าจะสูสีกันนะ <laughs> ในเรื่องของความกาก <laughs> เราน่าจะสูสีนะครับผม ในเรื่อง อ่า โดนเดอย่างงี้ก็โดนนะครับ อย่างงี้ก็โดน อย่างงี้ก็โดน อันนี้ wide open เรียบร้อย เรียบ ผมอยากลองชูดดูบ้างว่ะ แต่เขาไม่ปล่อยให้ผมชูดเท่าไหร่เลยครับผม ปุ๊บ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  เอาโดนดิ แต่โดนกลับมาครับ แล้วยิงอย่างนี้ได้ไหม โอ้ย กูอยากชูดลงสักลูกนึงอ่ะ เพราะว่าถ้าเราชูดลงนี่รู้สึกว่าแอนิเมชันมันจะ activate นะครับ หรือว่า หรือว่าไม่เกี่ยวอะ หรือว่าถ้าต้องกด ต้องกดให้เขียวหรือเปล่า มันถึงจะแอนิเมชันมันถึงจะเปิดนะครับ โอเค อันนี้กันดีฮะ ปึ๊บ ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ลงว่ะ โอเค ได้ rebound ครับ ปึ๊บ cross กลับเอา แล้วโดนครับลูกนี้ โห smotherer อีกแล้ว ไม่ลง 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 rebound โอเค ขึ้น wide open ครับ เรียบร้อยครับผม โอเค เอ้ย โอ้เกมนี้เรามีโอกาสชนะนะ เกม เอ้ย เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย มันเปิดพลังเลยเปล่าวะเมื่อกี้ ฟึบ มาเข้าในใหม่ครับ โดนดิ แล้วโดนไง แล้วโดนผมหลอกล้อไง ฟึบ ฟึบ อ่า cross มาครับ ได้ยังไง step back ฟึบ cross ซ้าย cross ขวา อุ้ย โดน แล้ว step back ก็มาอีกทีนึง cross ขวา cross ซ้าย แล้วโดนอีกที โอ้โห สบายครับ อย่างเงี้ย สบาย โดน step ผมเข้าไปไง ถ้าเรากดรัวๆได้ไหม cross ซ้าย cross ขวา ฟึบ เฮสซี่หนึ่งทีแล้วขึ้นครับ เอ้ย smotherer ลูกนี้ rebound เลย โอเค สวย เก็บได้ขึ้นครับ โอเค ไปขวา ซ้าย โดนหลอกล้อ เข้าใน แล้วออกมา แล้วยิง โอ้ย ไม่ได้ ผมลอง dunk ดูแล้วกันนะครับ ลูกนี้ โอเค เข้าไปข้างในครับ กด dunk ครับ เออ ได้ dunk แล้ว <laughs> มาครับ ปิดเกมไปแล้วครับ ยังกิ เอ้ย ยานากิ อ๋อ ผมอ่านชื่อมันผิดมาตลอดเลยเหรอ โอเค ยานากิ จี จี ครับ โอ้โห โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูพวก Daily Mission Trading Merchant อะไรพวกนี้กันดีกว่านะครับ เห็นเขายืนอยู่สักพักแล้ว เราดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ Interact อันนี้เป็น Daily Mission ก็คือเราต้อง win สามเกมเพื่อได้ สองร้อย coin ก็คือเป็น quest รายวันนั่นแหละ และเออได้ของไป โอ้โหพี่ โอ้โห Oh my god เท่เหลือเกิน Trading Merchant ครับ Unable to trade you must be at least โอเค ก็คือเราต้อง สี่สิบ overall ก่อนนะครับ ซึ่งก็คือต้องเล่นเกมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มและ overall สูงขึ้นนั่นเองเพื่อมาใช้อันนี้ โอเค Custom Main Server อันนี้คืออะไร อ๋อ ก็คือเราสามารถ create สร้างเซิร์ฟต่างหากได้นะครับ เป็น custom serve ไปนะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอลองเอฟเฟกเราอีกทีดิ เรายังยิงไม่ให้เขียว เราต้องมาฝึกยิงตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะเด้งออกตลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เขียวแล้ว เรียบร้อยเด้ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะได้แล้วอู้หูโอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเฮ้ยเกมนี้แม่งแม่งเฟี้ยวดีว่ะชอบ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 ใช้ได้นะ เอาจริง Roblox แม่งพัฒนามาไกลจริงครับนะเอาจริงทุกเกมเลยแหละนะครับ Roblox ช่วงนี้คือแม่งแบบไปไกลมากนะครับผมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ โอเค แล้วตรงนี้ก็มีเอ่อ My Park Server Browser เปลี่ยนเซิร์ฟได้นะครับผมแล้วก็จอยเพื่อนได้ด้วยสมมติใครอยากเล่นนะครับผมโอเค Wager Court นะครับผมโอเคก็คืออ๋อใส่คนละพันนะครับใส่คนละพันแล้วก็ใครชนะเอาไป สองพัน ก็คือเป็นอันนั้นเองนะเอ้ยไม่โอเคงั้นตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มเข้าใจหลักการของเกมเราเริ่มเล่นไปแล้วเราลองไปที่ main court ดีไหมเราลองไป main court แล้วเราลองไปเล่นดูครับว่าเราจะสู้เอ่อกับกับใน main court ได้หรือเปล่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในทีม Chicago Bulls นะครับผมนำเอ้ยตามยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดแต้มเลยเหรอพี่โอเคเขาไม่ได้ส่งมาให้เราใช่ไหมเอาเอาแล้วเพื่อนหายไปไหนอะเดี๋ยวก่อนเอาตอนนี้ทีมเรามีสองคนเหรอไปกับเพื่อนไปไปไปขึ้นเย้ ได้ assist ครับโอเคแต่ว่าอันนี้ map แบบนี้มันไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นกันมันเหมือนเป็น map ที่แบบเข้ามาแล้วต้องเจอ map นี้เป็น map แรกเฉยๆครับมันเป็น map แบบ map home อะนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะฮะ map Roblox Basketball Legends นะครับใครมี map ไหนน่าเล่นก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับผมจะเข้าไปเช็คนะครับผมก็ประมาณนี้ครับแบบนี้ถือว่าก็ดีกว่า map ที่แล้วเยอะเลยนะครับมีระบบใหม่ๆเข้ามานะครับเป็น gameplay ที่ค่อนข้าง smooth แล้วก็เอฟเฟกต์สวยงามนะครับผมก็คนเล่นเยอะมากครับ สามพัน กว่าใครอยากหาเกม Roblox บาสเล่นก็เกมนี้ก็ดีนะเพราะว่าคนเล่นเยอะดีเกมเขาน่าจะอัปเดตบ่อยมีภารกงภารกิจให้ทำโค้ดให้ใส่ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ